สถานการณ์น้ําท่วมครับเมื่อวานปางแหนมพาไปดูมาตรการของเทศบาลนครนนทบุรีที่ถือว่าได้รับคําชมใน,นาการป้องกันน้ําท่วมใหญ่เมื่อปี54ครับวันนี้ก็เลยต่อเนื่องไปจังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่นปทุมธานีเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับน้ําท่วมทุกปีเหมือนกันนะครับปางแหนมบเลพาไปดูว่าภูมิประเทศของปทุมธานีนั้นเป็นอย่างไรพาไปด้วยกัน3จุดนะครับเพื่อจะดูว่าทําไมถึงเกิดน้ําท่วมและปทุมธานีเขาดูแลป้องกันแก้ไขปัญหาน้ําท่วมอย่างไรไปติดตามกับปางเงนมครับ ส่วนผมธีรนนะธัญชนผลทีมข่าวบบไร้หนึ่งทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับนู้นแหละครับผมมองเห็นกลุ่มกรสอบทรายกันเป็นเขื่อนลิบๆเลยอนนะฮะเดี๋ยวไปคุยกับท่านนายกทานหน่อยน,นะครับว่า ตรงนี้นะครับหน้าวัดจันกระเพาะทําอะไรเอ่ยสวัสดีครับท่านครับครับ,รบเราห้ฟังหน่อยได้ไหมครับตรงนี้พื้นที่นี้มีการเตรียมการอย่างไรเห็นมีกระสอบทรายมันจู่ๆยยไหลหนุนเลยครับก็ตอนที่บอกอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้ําขึ้นมาเอ่อเต็มตลิง่งก็เลยมีทรายแล้วก็กระสอบชาวบ,บ้านก็มาช่วยกันแล้วก็พระคุณเจ้าของวัดจันกระเพาะด้วยนะครับ เนนแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันแต่ว่าถ้าเราไม่กั้นนี่วัดก็จะท่วมดัอองนั้นเราก็ได้าชาวบ้านแล้วก็เทศบาลมาช่วยกันกัน้นก็ทําให้วัดน้ำไม่น้าไม่ท่วมอธิบายชัยภูมิของพื้นที่ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับป้าจุงที่ผมมองเห็นวิบฤืดนะค่ับท่านท่านลองสักครอมาด้วยนั่นคือแม่น้ําเจ้าพระยานะติดแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำมาถึงเนี่ยท่วมเเพราะว่าเราอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เป็นฝั่งตะวันออกด้วย คือก็คืกระพอะเราก็ติดาำต็มแม่น้ำจ้าพ็นยาที่เห็นจะเป็นเขื่อนนี่ก็คือว่าเป็นเขือนนอเเข่อน,นที่ป้อ,องกันอ,อันนี้เราได้สองอย่างครับหนึ่งคือให้คนเดินเข้าออกสองกันน้ำที่จะเข้าวัดไม่งั้นก็จะหมดปัญหาไปวันนี้ช่วงนี้น้ําลงไป30เซนแล้วก็เลยหมดปัญหาตอนนี้สบายใจไม่มไมงั้นจะปินถนนแน่อนอนก็ถ้าไม่กั้นตรงนี้ก็วัดนี้ก็ท่วมนะครับเพราะน้ำมันลงไป30เซนเนี่ยมันขึ้นมาบนนี้แล้วรั เอาผมใช่ครับตั้นแหละครับระดับน้ำละครับนะฮะไม่งั้นแล้วก็ไปแล้วฮะครับประกอบพระราชพิธีที่แย่เลยนะอ๋อคืน้ำมันตัวนี้ครับจริงๆแล้วพื้นของวัดปั้งตูอก็เรานะครับผู้อยู่นะครับอ๋อน้ำท่วมรับจริงๆด้วยครนะที่ทำเป็นคันขื่นเลยนะครับนี่ครับนี่พื้นดินนี่ที่พื้นดินี่จริงเมื่อเมื่อปี38กับระดับน้ำเอ้าว พี่พี nut, s <S Man, uh, in. ่เขาจะพี่เขาจะยืนอยู่บนนั้นอีกครั้งหนึ่งแผนทางนู้นเลยนะครับท่านท่านผู้ชมครับนู่นนะฮะนี่ฮะนี่ระดับนี้อย่างนี้นั่นหมายถึงว่าครับน้ำน้ำแม่น้ำลอยฟ้าแลยครับตอนนี้น้ำแม่น้ำอยู่ระดับนี้นี่ฮะระดับนี้ฮะอาจจะมากกว่านี้เพราะนั้นมีสันนิเคินอีกมันเป็นเขื่อนสูงระดับน้ำมากจริงๆครับก่อนจบก่อนจากจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับหน้าวัดสังโคนะครับ ต่ำมากครับวัสดีครับท่านรองครับวัสดีครับอธิบายยังไงให้รับรู้รับทราบดีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นลังถนนตรงนี้กับภาคตรงนี้คืออะไรครับกับฝั่งโน้นคือติดแม่น้าเจ้าพระยานะครับฝั่งนี้คือเป็นอยู่นอกเขื่อนถนนเส้นนี้เหมือนกับเขื่อนกันน้ําแม่น้าเจ้าพระยานะครับเมื่อตอนปี54เนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยต่ำแบบน,นี้มากนี่คือฝากฝากนี้นะครับคือฝากของน้ำ รเรียบแม่น้ำเจ้าพญาเรียบแม่น้ำเจ้าพญาเมื่อก่อนต่ำกว่านี้เดี๋ยวท่านลองยืนอยู่นี่นีี่รมาตงนน้ะฮะนี่ที่เป็นขั้นเคยตรงนี้นะฮะได้ครับลองยกขึ้นมานี่ครับลิฟต์เลยฮะนี่ฮะคือสภาพความเป็นจริงของชาวอำเภอเฉพาะหน้าปัจจุบันนี้นะครับวันนี้นะครับนี่ครับาพระี่ ติดตามกองขบวนรถไบไปกับป๋าแงมได้ที่ f c e b o o o f แฟนเพจข่าวป๋าแงมทุกวันและอินสตาแกรมปอาแอมปน